ค่ะทุกๆคน I'm a teacher Deem ครูดีมเองนะคะ Today we are going to learn about important day. วันนี้นะคะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญค่ะ Important แปลว่าสำคัญ ส่วน day แปลว่าวันค่ะ การที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญนะคะ เราต้องรู้คำศัพท์จำนวนมากนะคะ which is a component of information about important day นะคะ เราจะต้องเรียนรู้ทุกๆคำนะคะ ที่ใช้ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อวัน ชื่อลำดับที่ของวันที่นะคะคำศัพท์ของวันที่ หรือไม่ก็จะเป็นชื่อเดือนนะคะ เราต้องรู้คำศัพท์ อันดับแรกเรามาเรียนรู้เรื่อง days วันทั้ง เจ็ด ค่ะ ก็จะมี Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ ครูไปอย่างเร็วนะคะ เนื่องจากว่าวันทั้ง เจ็ด เนี่ย เราเรียนกันตั้งแต่เทอมหนึ่งแล้วนะคะ และนักเรียนก็เคยได้ท่องศัพท์เขียนศัพท์ไปจนคล่องแล้วนะคะ ก็จึงมาเริ่มเรียนคำเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขกันเลยค่ะ ตัวเลขนะคะแบ่งเป็น สอง ประเภทค่ะ เป็นประเภทประเภทที่ หนึ่ง นี่คือ cardinal number นะคะ cardinal number เป็นเลขจำนวนนับธรรมดาค่ะ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ส่วนประเภทที่ สอง คือ ordinal number นะคะ เป็นตัวเลขเกี่ยวกับลำดับที่นะคะ ถ้าเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นตัวเลขจำนวนนับ อันนี้ลำดับที่ก็จะเป็น ถ้าจะเป็นลำดับที่ หนึ่ง ก็จะเป็น first นะคะ ลำดับที่ หนึ่ง second ลำดับที่ สอง third ลำดับที่ สาม เราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละตัวคำศัพท์เป็นอย่างไรบ้างนะคะลำดับที่ หนึ่ง ก็จะเป็น first นะคะ ซึ่งตัวย่อก็จะมีให้นักเรียนดู ตัวย่อนี้เอาไว้สำหรับเขียนวันที่ ซึ่งนักเรียนหลาย ๆ คนเคยเขียนบนกระดานไวท์บอร์ดหรือกระดานดำกันมาแล้วนะคะนะคะลำดับที่ สอง ก็จะเป็น second ลำดับที่ สาม third ตั้งแต่ลำดับที่ สี่ จนลำดับที่ สิบ นะคะ จะมีตัว th นะคะ ห้อยท้าย ซึ่งตัว th นะคะ จะออกเสียงเป็น s s นะคะ ซึ่งลิ้นจะอยู่ตรงกลางปล่อยลมออกมาระหว่างซี่ฟันนะคะ ก็จะเป็นลำดับที่ สี่ ก็จะเป็น fourth five sixth seventh eighth ninth tenth แบบนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูลำดับที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ กันค่ะ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ก็จะลงท้ายด้วยตัว th เช่นกันนะคะ ก็จะอ่านปกตินะคะ eleventh twelfth thirteenth fourteenth fifteenth sixteenth seventeenth eighteenth nineteenth twenty เอ่อ twentieth ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ตัวเลขเราก็เคยเรียนเหมือนกับวันนะคะ ของตอนเทอมหนึ่งไปแล้ว ต่อมาถ้าเป็นเลขลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงลำดับที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะขึ้นต้นด้วย twenty นะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขลำดับที่ first first second third ธรรมดาปกตินะคะ อย่าง สามสิบ ก็จะเป็น thirtieth นะคะ ส่วนลำดับที่ สามสิบเอ็ด thirty-first อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กัน ให้นำไปใช้ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญก็จะเป็นเรื่อง months นะคะ มันเกี่ยวกับเดือนนั่นเอง เดือนแรกก็จะเป็น January นะคะ เป็นเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ก็ February นะคะ มีนาคม March เมษายน April นะคะ ส่วน May May บางคนอาจจะนึกในใจว่า เอ๊ะ May เมษาหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ May คือพฤษภาคมนั่นเองนะคะ June July June มิถุนายน July กรกฎาคมนะคะ August สิงหาคม September กันยายน October November และก็ December นะคะ ตามนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนรู้กันไปแล้วในเทอมที่หนึ่ง เคยฝึกอ่านคำศัพท์ เคยฝึกคัดคำศัพท์ เคยฝึกท่องคำศัพท์กันแล้วด้วยนะคะ เอาล่ะ แค่มี สาม ส่วนนี้สามารถนำไปแต่งประโยชน์ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ยังมีส่วนสุดท้ายซึ่งเป็นชื่อวันเฉพาะ ชื่อเฉพาะของวันสำคัญต่างๆ ที่เขาใช้เรียกกันเป็นชื่อทับศัพท์เฉพาะ เรามาดูกันค่ะ วันแรกจะเป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Father's Day นะคะ ส่วนวันแม่เป็น Mother's Day นะคะ New Year's Day วันขึ้นปีใหม่นะคะ แต่ที่เด็กๆไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้จักวันขึ้นปีใหม่เนี่ยจะตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปี ส่วนวัน New Year's Eve วันสุดท้ายนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ เขาเรียกว่าวันส่งท้ายปีนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นวัน Thanksgiving Day วันนี้เป็นวันขอบคุณพระเจ้านะคะ ของเจ้าของภาษาก็คือชาวเอ่อชาวอังกฤษอเมริกันนะคะ Thanksgiving Day เนี่ยเขาจะใช้ไก่งวงหรือ turkey ภาษาอังกฤษเรียกไก่งวงว่า turkey ในการบูชาพระเจ้านะคะ เขาเรียกวันนี้ว่าวัน Thanksgiving Day จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับวันตรุษจีนเลยนะคะ เพราะว่าตรุษจีนก็ใช้ไก่เช่นกันนะคะ ต่อมาจะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ Christmas Day ซึ่งคริสต์มาสกับ Thanksgiving Day เนี่ยนะคะ วันเดียวกันเลยค่ะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ วันต่อมาจะเป็นวัน Valentine's Day วาเลนไทน์นี้เป็นชื่อของนักบุญนะคะ ประวัติความเป็นมาที่เขาตั้งว่าวาเลนไทน์เพราะว่านักบุญคนนี้นะคะ ท่านได้เอ่อกอบกู้ให้ ให้ยุคที่ท่านอาศัยอยู่ในยุคนั้นๆนะคะ มีความรักขึ้น เพราะว่ายุคของท่านเนี่ย กฎหมายห้ามให้คนรักกัน ห้ามมีความรักนะคะ ซึ่งนักบุญเนี่ย มีคู่รักแล้วก็มีมีคนรักจนถูกคุมขังนะคะ แต่ทางการเนี่ยจับได้ก็เลยจับขังคุกจนกระทั่งนักบุญเนี่ย ตรอมใจตายนะคะ ชาวกรุงชาวกรุงโรมนะคะในสมัยนั้นจึงแซ่ซ้องให้วันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงนักบุญวาเลนไทน์นะคะ หรือวัน Valentine's Day นั่นเองนะคะ วันแห่งความรักค่ะ อันต่อมานักเรียนก็ไม่รู้จักเช่นกัน แล้วก็บางคนบางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ เขาเรียกว่า April Fool's Day นะคะ เป็นวันโกหกค่ะ เป็นวันที่เจ้าของภาษาเรานะคะ ชาวต่างประเทศ เขาใช้วันนี้เป็นวันที่สนุกสนานอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่า การโกหกของเขาก็อาจจะเป็นการทำตัวเป็นตัวตลกนะคะ มีการพูดจาตลกขบขัน เรื่องไร้สาระ เรื่องไม่จริงใส่กันนะคะ สร้างความสนุกสนานครื้นเครงให้เกิดในขึ้นในวันนั้น เลยตั้งชื่อวันนั้นว่าวันโกหกหรือ April Fool's Day นะคะ ต่อมาเลย ก็ยังคงเป็นวันของชาวต่างประเทศเช่นกันนะคะ วันฮาโลวีน วันฮาโลวีนนี่คือวันปล่อยผีนะคะ วันปล่อยผี นะคะ วันนั้นก็ผู้คนในชาวต่างประเทศเขาก็จะมีการแต่งตัวเป็นผีนะคะ โดยสัญลักษณ์ที่เขาใช้กันแล้วก็ผู้คนรู้จักนี่จะเป็นฟักทองนะคะ แล้วก็มีการควักไส้ฟักทองออก ควานไส้ฟักทองออกนะคะเขาทำเป็นลูกตาทำปากทำจมูก แล้วก็ใส่ไฟลงไปจุดเป็นเหมือนแบบว่า celebrate นะคะ เป็นการเฉลิมฉลอง เป็นเหมือน decoration เป็นการตกแต่งในยามค่ำคืน ให้เกิดความ น่ากลัวขึ้น ให้เกิดเป็นสีสันของค่ำคืนวันฮาโลวีนนั้นๆ ของชาวต่างประเทศค่ะ ต่อมาจะเป็นของเทศกาลของคนจีนมั่งค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ นักเรียนหลายๆคนคงชอบนะคะ Chinese New Year นะคะ Chinese New Year เป็นวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ อันต่อมา อันต่อมาจะเป็น Constitution Day อันนี้คือวันรัฐธรรมนูญนะคะ ถ้านักเรียนหลายๆคนท่องศัพท์ถึงคำนี้ ทุกคนจะทราบนะคะว่า Constitution Day แปลว่าวันรัฐธรรมนูญอยู่ในสมุดศัพท์ที่นักเรียนท่องกันด้วยนะคะ แล้ววันสุดท้าย แล้ววันสุดท้ายของภาพ ของภาพ PowerPoint นี้ก็คือ Coronation Day นะคะ ซึ่ง Coronation Day แปลว่าวันฉัตรมงคลค่ะ นี่ นักเรียนรู้ชื่อคำศัพท์เฉพาะมากมาย ต่อมาเรามาถึงวันของไทยๆเราดีกว่า วันของศาสนิกชนเรานะคะ Buddhist Lent Day แปลว่าวันเข้าพรรษานะคะ Buddhist แปลว่าพุทธศาสนิกชนนะคะ คนไทยเรียกพระพุทธศาสนา แต่ฝรั่งเรียก Buddhist นะคะ Buddhist Lent นะคะ แปลว่าวันเข้าพรรษา แต่มีออกพรรษาด้วยนะคะ ออกพรรษาภาษาอังกฤษก็คือ the end of Buddhist Lent Day นะคะ วันออกพรรษา วันต่อมาของราชวงศ์จักรีของไทยเราก็คือวันจักรี Day นะคะ อันสุดท้ายจุฬาลงกรณ์ Day นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นวันที่คนทำงานนะคะ ประชากรทั้งหลายที่ทำงานใช้แรงงานผู้ใช้แรงงานนั่นเอง ชอบวันนี้มาก ตรงกับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ Labor Day เขาเรียกว่าวันแรงงานแห่งชาติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นภาษาอังกฤษว่า May Day เพราะว่ามันเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม แล้วพฤษภาคมภาษาอังกฤษก็คือ May เหมือนอย่างเมื่อกี้นะคะ ที่เรียนเรื่องเดือนที่ครูดีมบอกไปว่า May ไม่ใช่เมษายนนะคะ เป็นพฤษภาคมค่ะ อันต่อมามาฆบูชา Day มาฆบูชา Day ก็วันที่พระสงฆ์มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ อันต่อมาคืออาสาฬหบูชา Day นะคะ ก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเอง และอันสุดท้ายวิสาขบูชา Day นะคะ นี่คือวันของพุทธศาสนิกชนของไทยเราค่ะ เอาละเป็นวันที่นักเรียนต้องรู้จักนะคะ เป็นวันที่นักเรียนต้องรู้จัก Teachers Day วันครูนั่นเองค่ะ วันครู วันนี้คุณครูก็ชอบ อีกวันหนึ่งนักเรียนก็ชอบ และนักเรียนทุกคนก็รู้จักนะคะ Children's Day วันเด็กนั่นเองค่ะ อันต่อมารูปสาดน้ำแบบนี้ สงกรานต์ Day เลยค่ะ วันสงกรานต์ค่ะ ตรงตามตัวทับศัพท์เลยนะคะ สงกรานต์ Day อันสุดท้ายก็ตามทับศัพท์คำภาษาไทยเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ประเพณีของชาวต่างชาติ แต่เราชาวต่างชาตินะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดในประเทศไทยเรามาเป็นเวลาช้านานและชาวต่างชาติรู้จักนะคะ จึงต้องใช้ชื่อทับศัพท์ตั้งตั้งเป็นคำบัญญัติบัญญัติคำศัพท์นี้ขึ้นมาว่าลอยกระทง Day ค่ะ วันลอยกระทงค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ครูต้องการให้นักเรียนทราบเพื่อนำมาทำแบบฝึกหัด เป็นสำนวนการถามเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญนะคะ ซึ่ง รูปแบบคำถามเขาจะถามว่าวันนี้เป็นวันอะไร สำนวนภาษาอังกฤษคือ What's today? พรุ่งนี้เป็นวันอะไร What's tomorrow? เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร What was yesterday? เปลี่ยนไปนะคะตามตัวอักษรสีแดง ส่วนรูปแบบคำตอบง่ายมาก แค่นักเรียนขึ้นต้นด้วยว่า it's ซึ่ง it's มันแปลว่ามันเป็นหรือมันคืออย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ชื่อวันลงไปเลย เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษชื่อเฉพาะของวันไปได้เลย ตรงอักษรสีแดงนะคะ It's ลอยกระทง Day ตามภาพ หรือถ้าวันลอยกระทงเนี่ยครูตั้งโจทย์ไว้ว่าตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะ อ่า สามารถตอบได้ สอง แบบ แบบแรกบอกชื่อวันก่อน It's ลอยกระทง Day มันเป็นวันลอยกระทง ต่อมาตอบชื่อว่ามันตรงกับวันที่เท่าไหร่ It's Saturday November The twelve เวลาเราอ่านเราต้องอ่าน the นะคะ เพราะว่า the นำหน้าตัวเลขลำดับที่ ซึ่ง Saturday วันมาก่อน ชื่อวันภาษาอังกฤษมาก่อน ต่อมาเป็นชื่อเดือน แล้วก็ตามด้วยวันที่ ตัวอย่างถ้าให้ภาพวันสงกรานต์ แล้วก็เขียนโจทย์ว่าตรงกับวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายนนะคะ What's today อ่า อันนี้นักเรียนก็ลอกโจทย์ตาม แต่เวลาคำตอบนักเรียนก็จะตอบเป็น สอง แบบ ตอบชื่อวันว่ามันเป็นชื่อวันอะไร เช่น ตอบว่า it's สงกรานต์ day แล้วก็ตอบด้วยว่ามันตรงกับวันอะไร เช่น it's Monday April the fifteenth นะคะ ซึ่งจำไว้เลยนะคะนักเรียน ชื่อวันมาก่อนแล้วคอมมาที่สำคัญเครื่องหมายนักเรียนชอบลืมกันบ่อยมากเลย คอมมาลืมไม่ได้ในลักษณะการเขียนภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง grammar เป็นสิ่งสำคัญ คอมมาต้องมาหลังจากชื่อวันแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองประโยคต้องตามด้วยจุด full stop จุด full stop จะอยู่ในประโยคคำตอบที่นักเรียนต้องเขียนตอบนะคะ ส่วน question mark จะอยู่ในเครื่องหมายคำ question mark จะเป็นเครื่องหมายคำถามจะอยู่ในประโยคคำถามค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ แล้วก็คงจะนำสามารถนำไปพูดไปอะไรสื่อสารได้เกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญต่างๆ แล้วไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ครูจะมาสอนเรื่องอะไรต้องรอติดตามชมค่ะ Goodbye see you take care of yourself ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ